สวัสดีค่ะ มื้อนี้ไปร้านอาหารสัตว์ไปซื้ออาหารเม็ดมา กลับมาก็เลยมาตำซัวขนมเส้นกินมี นี่นะคะมีตำซัวขนมเส้นมี ลูกชิ้นทอด ทอดลูกชิ้นมีผักกับมีปักแตง มาเบิ่งเลยนะคะ ว่าช่องนี้กินแซ่บกินนัวปานใดลองเบิ่งนะคะ มากินกันค่ะ กินแบบบ้านๆค่ะบ่ได้ใส่หมึกใส่กุ้งนะคะ ตำบักหุ่งใส่ขนมเส้นได้ใส่อะไรกินแบบบ้านๆกับผักเลยนะคะ นี่ค่ะผักผัก ใส่ช้อนนะคะบ่ใส่มือ อืม ตำเองแซ่บเองค่ะ อืม ลูกชิ้นก็แซ่บอะลูกชิ้น ซื้อเขามาทอดเอาแล้ว บ่ได้เฮ็ดเองนะคะ กินให้มันอ้วน <laughs> ให้อ้วนให้กิน เป็นตาแซ่บปะนะ ลองเบิ่งนะ ตามกินเองอยู่บ้าน น้ำห้างของนี่แม่ แฟนตาน้ำเขียว จุก <laughs> จุกกินน้ำแล้วกัน แซ่บแล้วค่ะมากินตำบักหุ่งขนมเส้นอยู่แต่ว่า เป็นกรดไหลย้อนบ่ค่อยได้กิน แต่สิถ่ายให้เบิ่งกิน ถ่ายกินเบิ่ง ลงคลิปนะหลากหลายทั้งหมาแมว แซ่บก็แซ่บนัวปลาร้านัว ปลาร้าที่เขา ดังๆกันนี่แหละ ซื้อมาโลด นัวหมดทุกเจ้า โอ้ขออภัยเลยค่ะขออภัยเลยค่ะขออภัย กล้องตกกล้องตก <laughs> อืมแซ่บด้วยค่ะ ลูกชิ้นแซ่บด้วย ตำมะฮุ่งก็แซ่บนะ ตำเสื้อขนมเส้น ผักก็แซ่บกว่าดี กินเยอะจังเลยนะคะ มันจะครับนะ ผักแดงแซ่บแซ่บแดงหน่อยหวานเดี๋ยวกรอบ สีสันหนาบ่เป็นกินจะแซ่บแล้วค่ะ เผ็ดได้ทีพอดี บ่ได้กินเผ็ดละ บ่พอสิบเม็ดดอกมันหาวเผ็ด แซ่บอยู่ เฮ็ดกินตามเฮามีเนาะค่ะเนาะ กินแบบบ้านๆ หมึกกุ้ง ยามใดมีจั่งสิเฮ็ดให้กิน บ่ค่อยมักอาหารทะเลปานใดค่ะมักกินแต่ซัวขนมเส้นกับตำบักหุ่งนี่ล่ะ <laughs> เขาลูกชิ้นเลยค่ะ แซ่บแซ่บลูกชิ้นแซ่บอีหลี เป็นตาซื้อมาอีกอยู่จะซื้อมาเฮ็ดอีกอยู่ มื้อใดมี ปาร์ตี้จัดเลี้ยงจั่งซี้โอ้แซ่บแซ่บ ใส่ได้เลย คลิปหมาแมวนี่ถ่ายอยู่เรื่อยๆเด้อค่ะ ผู้ใดแวะมาพ้อช่องนี้ก็กดติดตาม ซับสไครบ์ให้นำเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์ก็ได้เด้อค่ะ ลองเบิ่งเด้อค่ะใครผ่านช่องนี้มาเด้อ ลองเบิ่งเด้อนะช่องนี้นะคะ ช่องใหม่ค่ะช่องใหม่เกิดมา ลองเบิ่งนะ พอสิ ได้อิหยังนำเพิ่นบ่เป็นอิหยังนำเขาบ่ <laughs> พอสิผ่านกฎผ่านเกณฑ์นำเขาบ่ พอสิมีคนเบิ่งคนติดตามนำแหน่บ่ เฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะ เป็นปีก็เฮ็ดไปถ้าเพิ่นบ่ ทันได้เป็นอิหยังช่อง <laughs> ถ้าบ่ทันได้ผิดกฎอิหยัง เฮ็ดไปเรื่อยๆ ลูกชิ้นแซ่บค่ะแซ่บ ทอดเองนะคะทอดเอง ลูกชิ้นปลาค่ะ แซ่บ บ่มีน้ำจิ้มบ่ได้บ่ได้เฮ็ดน้ำจิ้มบ่ได้เอาน้ำจิ้ม พันไทยมากิน กินกับตำบักหุ่งเลย บ่ได้จิ้มน้ำจิ้ม แซ่บอีกแบบด้วยค่ะแซ่บอยู่แซ่บอยู่ บ่จิ้มน้ำจิ้มก็แซ่บ หมูกินข้างกิน อืมแซ่บค่ะแซ่บ ถ้าอันใดเผ็ดจักหน่อยนี่แซ่บเบิด ลองเผ็ดจักหน่อย ปลาแดกเขานัวค่ะปลาแดกนัวปลาแดกปรุงสำเร็จเพิ่น แซ่บทุกเจ้าเจ้าใดก็ได้ค่ะแซ่บทุกเจ้า ขายตามท้องตลาดละ แซ่บทุกเจ้า แซ่บค่ะแซ่บ เบิดอยู่ค่ะเนี่ยเบิดอยู่ บ่เบิดก็กินกับครอบครัว ครอบครัวบ่ออกกล้องหรอก ให้เฮาลองเฮ็ดเบิ่งเป็นจั่งใดเนาะ ลองเบิ่ง ช่องอีฟ พีระดาแล้วค่ะ ไปค้นหาได้ใน YouTube E V E P W E R A D A อีฟ พีระดาแล้วค่ะ ลองค้นหาเสิร์ชเบิ่ง หรือว่า ห้าชีเอง กระดาษจะมีครับ ลองลงนะคะห้าหก ห้าชีเองครับ มันเป็นช่องหลากหลายค่ะส่วนมากคือถ่ายหมาแมว โดนๆเที่ยวจะได้กินบ้าง ส่วนมากจะอัพคลิปจากหมาแมวอย่างเดียว หมานอนแน่หมากินแน่แมวนอนแมวกินเล่นกันแน่ท่านนั้นที่ ทั่วที่ค่ะ หลายอย่าง อัดไปเรื่อย <laughs> ถือตาต้องใจแวะมาเห็นกะกดเบิ่งเลยค่ะซับสไครต์ให้ได้เลยค่ะ แซ่บค่ะแซ่บแล้วมั้ง กิน หย่ำไม่ได้เลย <laughs> อืม อืม ตำบักหุ่งลูกชิ้นเข้ากันเลย แซ่บอีหลีค่ะตำลูกชิ้นลูกชิ้นปลา อืมแซ่บแซ่บ เป็นโดนแจ๊กกิน แซ่บแซ่บ ถ้ามาทันได้กินข้าว ข้าวเช้าข้าวเที่ยง รวบบ่ายโลด ข้อยอยากรวบบ่ายเลย ยังพึ่งออกพึ่งออกอ้วนออกอ้วนออกอยู่เนาะ <laughs> คนมันสิอ้วน กินส่ำใดมันก็อ้วน <laughs> อืม หากินเรา บักแตงหวานค่ะหวาน หน้ากลมปักแบบซาลาเปาเลย <laughs> กินบักแตงทำกินน้ำ บักแตงมันน้ำตาย เดี๋ยวบ่แข็ง ตุก สีสันบ่เป็นตากินแซ่บๆเด้อค่ะ ครับ ตำกินเองรสชาติเราแซ่บอยู่ ลองเบิ่งค่ะลองเบิ่ง ผู้อื่นเขาเฮ็ดกับข้าวเป็นแซ่บแซ่บเบิ่งเขาเฮ็ดกับข้าว อยากกินไปเบิด คนเรามีฝีมือเฮ็ดกับข้าวเนี่ย เป็นตาเบิ่งอยู่แหละ เฮ็ดหยังก็เป็นตาแซ่บสีสันน่ารับประทานสุดยอด อันเราเฮ็ดได้ล่ะ <laughs> พอกินได้ เอาละค่ะ จบคลิปส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวสิไปกินต่ออยู่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ